Kampung-Sci Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของกล้วยหินนะครับ ว่ากล้วยหินต้นนี้มันติดเชื้อโรคโรคเหี่ยวในกล้วยหินหรือไม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้วิธีการทดสอบเบื้องต้นนะครับ ผมจะใช้ในส่วนของขวดตรงนี้ครับพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเป็นสองท่อนเพื่อที่จะมาทำการทดลองนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือปลีกล้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่มีความสมบูรณ์ระดับหนึ่งนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับเห็นนี่คือเครือของกล้วยหินนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเครือตรงนี้ออกก่อนนะครับ ว่ามันจะมีการไหลของน้ำออกมายังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหตัดรอบที่หนึ่งไม่ถูกนะครับ อันนี้ของจริงนะครับท่านผู้ชมทีนี้เวลาเราตัดไปแล้วนะครับ เราก็จะสังเกตในส่วนของที่เป็นเครือตรงนี้ครับ มันก็จะมีการหยดของเอ่อน้ำนะครับ น้ำตรงนี้ครับมันจะเกิดแรงดันที่มีความแตกต่างจากลำต้น แล้วก็มันจะเป็นหยวกกล้วยที่อยู่ข้างในแกนกลางนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็มันก็จะออกมาเป็นเครือ แล้วสุดท้ายมาส่งที่ปลีกล้วยนะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ทีนี้ลักษณะของ ผิวที่เราตัดนะครับ ตอนนี้คือยังเป็นสีขาวนะครับ น้ำที่จะหยดมานะจะมีลักษณะที่เป็น ขุ่นๆนิดนึงนะครับ น้ำที่ได้ก็ถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดนะครับ สามารถที่จะทำเป็นเครื่องดื่มได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาในส่วนของที่เป็น ขวดพลาสติกตัวนี้จะตัดเป็นสองท่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัดประมาณไหนเดี๋ยวมาดูนะครับ ทีนี้ผมจะตัดท่อนที่จะเป็นข้างบนนะครับ แล้วก็มาตัดออกมานะครับ ตัดอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะเอาในส่วนของ ที่เป็นท่อนล่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับแก้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะหุ้มตอนนี้นะครับพอดีว่ากล้องผมตั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาส่องดูให้ท่านผู้ชมเห็นภาพว่าตรงนี้คือเราเสียบเข้าไปในเครือที่ผมตัดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ไอ้ที่เป็น พลาสติกนี้หลุดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาเชือกนะครับ ในการที่จะไป มัดให้มันแน่นนะครับ เผื่อว่ามีอะไรบางอย่างมากระทบ แล้วก็ทำให้ ขวดพลาสติกนี้หลุดออกไปนะครับ ทีนี้พอเราสังเกตนะครับท่านผู้ชมนะครับ สิ่งที่เราอยากจะดูนั้นก็คือ น้ำที่อยู่ในขวดแก้วในขวดพลาสติกตรงนี้ครับนะจะเป็นยังไง เราจะต้องมาดูอีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ผูกโดยการใช้ ในส่วนของ กล้วยนะครับเป็น ก้านกล้วยนะครับผมก็จะมีการฉีกแล้วก็ผูกไว้ให้มีลักษณะอย่างนี้นะครับแน่นระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม กล้วยหินเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะของกล้วยหินที่อายุพอประมาณนะครับพอเราเก็บไปแล้วนะครับน้ำที่อยู่ข้างในก็จะมีปริมาณมากขึ้นนะครับพอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงผมก็มาดูนะครับท่านผู้ชมว่าไอในขวดหรือว่าใน พลาสติกตัวนี้ครับมีน้ำประมาณไหนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คือน้ำที่อยู่ภายในนะครับก็เยอะอยู่นะครับเพราะประมาณ ถ้าวัดดูความสูงประมาณ สิบเซนติเมตรได้นะครับถ้าสิบเซนติเมตรก็ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร น่าจะได้อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้เรามาดูลำต้นของกล้วยนี้ครับก็คือมีลักษณะเอียงไปทางทิศตะวันตกนะครับตอนนี้เราต้องการทดสอบว่าเอ๊ะต้นกล้วยตัวนี้ครับมีอาการว่าติดเชื้อโรคใน ส่วนของที่เป็นโรคกล้วยหินที่เป็นโรคเหี่ยวหรือเปล่านะครับเราจะใช้วิธีการทดสอบแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมทีนี้ลักษณะของน้ำตรงนี้คือมีลักษณะขุ่นแล้วก็ข้างบนใสนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวเราจะถอดมาดูนะครับว่าน้ำที่อยู่ข้างในเป็นลักษณะยังไงนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ต้องใช้เวลานะครับในการที่จะเอาออกนะครับผมก็ใช้แรงในการดึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามืออีกข้างหนึ่งดึงอีกมืออีกข้างหนึ่งถ่ายนะครับท่านผู้ชมมันลำบากนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ผลการทดลองของผมก็ให้มันเรียบร้อยที่สุดนะครับนะเดี๋ยวก็จะดึงนิดนึงนะครับต้องใช้แรงเพราะว่ามัดไปแน่นนะครับเพราะว่าต้องการไม่ให้ มันตกนะครับตอนนี้น้ำก็โอเคดูน้ำก็ไม่มีความหนืดนะครับน้ำก็ไม่น่ามีปัญหานะครับถ้าเราเอาน้ำตัวนี้ครับไปทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะครับท่านผู้ชมเราผ่านกระบวนการฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับนะทำเป็นน้ำพาสเจอไรส์นะท่านผู้ชมดูนะครับน้ำที่ออกมาจากปลีกล้วยนะครับตัวนี้นะครับ เปลือกกล้วยนะครับเป็นลักษณะของ ใส นะแล้วก็มีความขุ่นนิดนึงนะ ก็ถือว่าน้ำมีกลิ่นไหมเดี๋ยวจะดม อ๋อก็โอเคอยู่นะไม่มีกลิ่นแสดงว่าต้นนี้ไม่ไม่ได้ติดเชื้อนะครับท่านผู้ชม นะทีนี้มาดูในส่วนของเครือกล้วยนะครับสีผิวนะหลังจากที่ผ่านไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผิวก็ เป็นสีน้ำตาลนะครับเนื่องจากว่าผิวตัวนี้เกิดสัมผัสกับ อากาศหรือว่าออกซิเจนนะครับทำให้เกิด กระบวนการออกซิไดซ์นะครับแล้วก็เปลี่ยน จากที่ไม่มีสีกลายเป็นสีน้ำตาลจากสารประกอบฟีนอลิกนะครับเพราะว่าต้นนี้เลยสรุปว่าไม่น่าจะติดเชื้อนะครับเพื่อที่จะเป็นการทดสอบอีกตัวหนึ่งก็คือเราจะเอาลูกกล้วยนะครับ ที่ เด็ดออกมานะครับหนึ่งลูกเพื่อที่จะดูว่ามันติดเชื้อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะครับว่าข้างในเป็นลักษณะยังไงนะครับถ้าเป็นลักษณะของสีดำแสดงว่ากล้วยต้นนี้ครับติดเชื้อไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้ เห็นหรือยังครับอันนี้คือกล้วยอ่าเป็นสีขาวนะครับแสดงว่าไม่ติดเชื้อนะไม่มีเชื้อนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ ชมสามารถที่จะไปบริโภคได้มีความปลอดภัยนะครับเชื้ออิลาสโตเนียตัวนี้ครับก็ ไม่ได้มาโจมตีต้นกล้วยต้นนี้นะครับถือว่า กล้วยก็มีความปลอดภัยนะครับสามารถบริโภคได้ปกตินะครับท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นวิธีการทดสอบหรือว่าการหาว่าต้นไหนติดเชื้อไปแล้วครับก็มีวิธีการที่จะดูหลายๆวิธีการนะครับการหนึ่งนะครับก็คือวิธีการนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบว่าน้ำที่ได้จาก ปลีกล้วยหรือว่าที่ได้จากที่ผมตัดนะครับก็มีลักษณะใสนะครับไม่มีกลิ่นแสดงว่าต้นนี้ไม่ติดเชื้อนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะไปทำหรือว่าเป็นการทดสอบนะครับเบื้องต้นต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ